สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่องตัดสายออโต้นะครับของ JEMA รุ่น JM-130LR นะครับว่ามีวิธีการใช้งานแบบไหนบ้างเชิญติดตามรับชมกันเลยนะครับอุปกรณ์ภายนอกของตัวเครื่องนะครับก็จะมีรางผ่านสายนะครับอยู่1ชุด ต่อมานะครับก็จะเป็นชุดหนีบสายนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์อยู่ข้างล่างอยู่1ตัวนะครับเป็นเซ็นเซอร์สวิตช์นะครับ เมื่อสายหมดนะครับตัวนี้ก็จะตกลงไปในรางนะครับเพื่อทำการหยุดการทำงานของตัวเครื่องนะครับ เมื่อสายหมดนะครับชุดหนีบจะตกเข้าไปในร่องนะครับเพื่อไปหยุดการทำงานของตัวเครื่องนะครับด้านล่างของชุดหนีบก็จะมีสวิตช์เซ็นเซอร์อยู่1ตัวนะครับอุปกรณ์ต่อมานะครับก็จะเป็นรางประคองสายนะครับก็จะมีอยู่3ชิ้นนะครับตัวนี้ก็จะสามารถตัดสายได้ทีละ2เส้นนะครับสามารถใส่ได้ซ้ายขวานะครับทั้ง2รางตรงนี้นะครับ อุปกรณ์ต่อมานะครับก็จะเป็นชุดปรับแรงกดของลูกกลิ้งนะครับก็จะมีอยู่2ตัวนะครับซ้ายขวาตรงนี้นะครับ ก็จะสามารถหมุนปรับได้นะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ผู้ใช้งานนะครับปรับเข้ากับงานว่าต้องการให้กดหนักกดเบาแค่ไหนนะครับจะเป็นแรงกดของลูกกลิ้งนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นวิธีการใช้งานปุ่มกดหน้าจอนะครับ ปุ่มเขียวนะครับทั้ง4ปุ่มนะครับก็จะเป็นการ test นะครับ test ลูกกลิ้งนะครับหรือว่าการ feed สายเข้าออกนะครับ ก็จะอยู่ที่ปุ่มสีเขียวนะครับ ส่วนปุ่มต่อมานะครับปุ่มสีเขียวนะครับที่เป็นเลข2และเลข8ตรงนี้นะครับสองปุ่มนี้ก็จะเป็นการเพิ่มลดความเร็วของลูกกลิ้งนะครับว่าต้องการให้เร็วช้าแค่ไหนนะครับ ให้สังเกตอยู่ที่หน้าจอนะครับ ก็จะสามารถเพิ่มลดได้นะครับตามที่เราต้องการใช้งานนะครับว่าต้องการให้เร็วให้ช้าแค่ไหนนะครับ ความเร็วสูงสุดก็จะได้ถึง99นะครับ ส่วนเลข5นะครับก็จะเป็นการเทสระบบการตัดของใบมีดนะครับก็จะให้เรารู้ว่าการขึ้นลงของใบมีดนะครับขึ้นสุดลงสุดแค่ไหนนะครับ ส่วนเลข1นะครับก็จะเป็นการเทสระบบการทำงานของใบมีดและลูกกลิ้งนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการตั้งความยาวของสายนะครับว่าเราต้องการให้สั้นยาวแค่ไหนนะครับให้กดปุ่มนี้นะครับ สังเกตที่หน้าจอนะครับว่าตัวเลขจะกระพริบนะครับให้เราเพิ่มลดได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับว่าต้องการให้สั้นให้ยาวแค่ไหนนะครับก็จะมาเพิ่มที่ตัวเลขนะครับฝั่งนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาเพิ่มเป็น50มิลนะครับเครื่องจะคำนวณเป็นมิลนะครับ หลังจากที่เพิ่มเสร็จให้เรากดปุ่มเหลืองตรงนี้นะครับเพื่อเซฟ ส่วนปุ่มเขียวนะครับก็จะเป็นปุ่มเริ่มการทำงานของตัวเครื่องนะครับ ปุ่มสีแดงก็จะเป็นการหยุดการทำงานของตัวเครื่องนะครับ ส่วนปุ่มต่อมานะครับก็จะเป็นปุ่มตั้งจำนวนของชิ้นงานนะครับว่าต้องการให้เครื่องตัดไปเท่าไหร่และเครื่องหยุดตัดนะครับให้กดมาที่ปุ่มนี้นะครับ หลังจากที่กดไปนะครับที่หน้าจอจะกระพริบนะครับเป็นสีดำๆตรงนี้นะครับ ให้เรามาเพิ่มลดตัวเลขที่หน้าจอนะครับว่าเราต้องการให้เครื่องตัดในจำนวนที่เท่าไหร่แล้วหยุดนะครับ ตอนนี้จำนวนที่สั่งตัดนะครับก็จะอยู่ที่เลข5นะครับจำนวนสั่งตัดก็จะอยู่ที่แค่5ชิ้นนะครับเราก็จะมาดูว่าครบ5ชิ้นแล้วเครื่องจะหยุดตัดหรือเปล่านะครับ เครื่องจะหยุดตัดให้อัตโนมัตินะครับตามจำนวนที่เราตั้งไว้นะครับ ส่วนโหมดเปลี่ยนภาษานะครับก็จะอยู่ที่ปุ่มด้านบนนะครับซ้ายมือตรงนี้นะครับ ก็จะมีอยู่2ภาษานะครับมีอังกฤษกับจีนนะครับ ปุ่มสีเหลืองตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มรีเซ็ตนะครับปุ่มนี้จะเป็นการรีเซ็ตการตัดนะครับ ทุกอย่างจะกลับมาเป็นศูนย์นะครับเมื่อกดเข้าไปนะครับ ส่วนปุ่มต่อมานะครับก็จะเป็นปุ่มปิดเปิดฮีเตอร์นะครับก็จะอยู่ด้านบนของปุ่มสวิตช์ปิดเปิดเครื่องนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นวิธีการปรับตั้งความร้อนของหน้าใบมีดนะครับ ก็จะอยู่ที่ปุ่มฮีเตอร์นะครับให้เรากดเข้ามาคำว่าเซตนะครับ เพื่อเพิ่มลดความร้อนของหน้าใบมีดนะครับ หลังจากที่เราได้ความร้อนตามที่เราต้องการแล้วนะครับให้เรากดคำว่าเซตอีกหนึ่งครั้งเพื่อเซฟนะครับ ส่วนคุณสมบัติพิเศษของเครื่องตัดสายออโต้นะครับของ JEMA รุ่น JM นะครับ 130LR นะครับก็จะเป็นหน้าใบมีดสามารถเปิดร้อนเย็นได้นะครับในกรณีที่เราเปิดให้หน้าใบมีดร้อนนะครับเวลาตัดชิ้นงานออกมาแล้วนะครับก็จะไม่มีเศษด้ายส่วนเกินนะครับก็จะเรียบไปแบบนี้นะครับ